สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Special Clip นะคะ หรือว่าคลิปพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับดวงรายปี 2564 หรือ 2021 สำหรับ 12 นักกษัตริย์นะคะ ย้ำนะคะว่าคลิปนี้ 12 นักกษัตริย์นะแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายปี 2564 แบบ 12 ราศีนะคะ อาจารย์ทำให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปดูใต้ description ได้เลย อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ให้นะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้ากดไปใน playlist จะมีเขียนว่า 12 ราศีดวงรายปี 2564 ก็กดไปดูกันได้เลย แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นนักกษัตริย์ของตัวท่านเอง ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลย ขออนุญาตอวยพรก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มีปาฏิหาริย์เข้ามา มีข่าวดีเข้ามานะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งที่มันไม่ดีหรือเป็นปัญหานะ ให้มันทิ้งไปกับปีเก่า หรือถ้ามีปัญหาขอให้แก้ไขโดยเร็ววัน ขอให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาชีวิตของคุณนะคะ ประสบความโชคดี แล้วก็ขอให้คุณหมั่นทำความดีคิดดี แล้วสิ่งที่ดีงามหรือความดีเนี่ยจะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับตัวคุณหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเอง ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนเอ็นดู ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็เก็บเงินอยู่ด้วยนะ แล้วก็ขอให้ทำอาชีพที่สุจริต ตั้งใจทำมาหากินอดทนพยายามนะคะ สู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็ขอให้สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ อวยพรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ อาจารย์ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปเป็นประจำเลยว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงแค่คุณคนเดียว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คุณต้องดูอย่างมีสติ อย่านำไปงมงาย เพราะว่าจะดีไม่ดีสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่คำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นตรงนี้ดูเป็นแนวทางพอนะ แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ หรือว่า Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ ก็ไปดูใน playlist ด้านล่างที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ให้ได้เลยนะคะ จะมีร่วม 200 กว่า episode หรือ EP นะคะ เป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ ใครที่เหงา ใครที่เบื่อไปเปิดดูได้เลยนะคะ ฉะนั้นตอนนี้คลิปเยอะแยะมากมาย ไปเปิดดูกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวปีระกาหรือว่าปีไก่นะคะ ประจำปี 2564 หรือ 2021 นะคะ อาจารย์จะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ Courage beginning สวยๆจ้า โอเค Page of Pentacles, Two of Cups, Seven of Swords, Four of Cups, Page of Swords, Five of Swords, Justice, Two of Swords, Ten of Wands, Nine of Cups, The Empress, and the last one is Six of Swords. โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นคืออะไรนะคะ อันดับแรก ชัดเจนมากนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ ที่คุณเองจะ มั่นใจและมั่นคงมากขึ้นนะคะ คือพลังงานของคุณน่ะค่อนข้างเต็มเปี่ยมเลย หรือว่ากำลังแรงของแรง fighters หรือแรงนักสู้ค่ะ ค่อนข้างเต็มในหัวใจเลย หรือว่าคุณจะค่อนข้างมีแรงฮึดสู้สูงนะคะ แล้วก็มันเป็นปีของการเรียนรู้ ปีของการเติบโต ปีของการที่คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ มีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น มีคนให้เกียรติ มีคนให้ความเคารพบารมี up level ขึ้นมาทันทีนะคะฉะนั้นบางท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเริ่มต้นของคุณเนี่ยเป็นได้ว่าเริ่มงานที่ใหม่ เริ่มมหาลัยใหม่หรือว่ากำลังเริ่มมีหุ้นส่วนใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดบริษัทออกจากงานประจำมาทำงานบริษัทส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือพลังงานของบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่ จะมีการ เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะเปิดโลกกว้างหรือเปิดประสบการณ์ใหม่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็พลังงานของคุณน่ะมีคน support คุณดีมาก อาจจะมีลูกน้องที่ดี มีเจ้านายที่ดี หรือว่ามีลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเราประจำก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็นมันเหมือนกับว่าคุณเหมือนขึ้นหิ้งเลยอะเหมือนกับว่ามีคน support เราดีมากๆอะมีคน back up หรือว่าคุณเองอาจจะได้แรงกำลังใจจากคนในครอบครัว หรือว่าคนรอบข้างหรือคนรักก็ได้นะคะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นมันเหมือนกับว่าคุณจะกุมผลประโยชน์ได้อยู่ในกำมือมากๆนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณเริ่มต้นแล้วขอให้ไปให้สุด แล้วก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรอดทน แล้วคุณจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Five of Cups นะคะ Eight of Swords, Nine of Pentacles, Knight of Swords เป็นปีของการลุยแหลกจริงๆนะ แต่มันเป็นปีของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น ประมาณช่วงต้นปีนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า มีการเปลี่ยนแปลงในการที่เปลี่ยนออกจากงานก็ได้ หรือว่าย้ายตำแหน่งเลย เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ หรือว่าย้ายสาขา หรือบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ที่เดิมแต่งานค่อนข้างที่จะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาเยอะนะคะ งานค่อนข้างล้นนิดนึงอดทนนะคะ สู้ๆ เพราะว่าพลังงานดูแล้วคุณทำได้ แต่แค่ว่าทุกคนนะคะทำงานมันต้องเหนื่อยหมด ดีกว่าไม่มีงานทำ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ทำไปเถอะนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ทำงานหนักเช่นเดียวกัน ทุกๆคนทำงานหนักหมดละค่ะ เพื่อชีวิตที่สดใสหรืออนาคตที่มั่นคงนะคะ พลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปนะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับไปทำงานที่เดิมนะคะหรือว่ามีเจ้านายหรือมีคนเก่าๆดึงตัวคุณไปทำงานก็ได้หรือว่ามีคนแนะนำให้แบบคุณไปทำงานที่นั่นที่โน่นที่นี่หรือว่าได้รับจ็อบพิเศษเป็นได้หมดเลยหรือว่าพลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องรื้องานโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทำนะหรือว่าพลังงานของคุณเนี่ยมีโอกาสนะคะที่ว่าจะเกิดความมั่นคงช่วงประมาณกลางปีถึงท้ายปีเป็นต้นไปเพราะว่าพลังงานของคุณต้องลุยก่อนนะคะจะต้องเหนื่อยก่อนที่จะได้อะไรมันมานะคะคุณเองอาจจะได้มาโดยที่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขานิดหนึ่งนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าการที่คุณค่อยๆพยายามไปทีละนิดทีละหน่อยล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาให้ได้เนี่ยอาจารย์มองว่าอนาคตของคุณจะมั่นคงและคุณจะมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นมันเหมือนกับว่าอาชีพของคุณมันจะเริ่มมั่นคงมากๆตอนท้ายปีจริงๆนะคะมันเหมือนกับว่าคุณเดินทางมาไกลแสนไกลจนกระทั่งเหมือนสิ้นปี64เนี่ยมันเป็นปีที่คุณเองเหมือนยิ้มออกแล้วโอ๊ยฉันภูมิใจในตัวเองมีคนให้ความเคารพเราหรือว่ามีคนเห็นศักยภาพในการทำงานของเรามากขึ้นนะแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นบางท่านอาจจะมีการร่วมหุ้นส่วนอะไรกับใครก็ให้มันมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายละกันเพราะว่ามันเหมือนเป็นการร่วมหุ้นหรือว่าบางทีบางครั้งคุณเองอาจจะไปจอยกับอีกบริษัทหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าคุณต้องทำงานเดินทางประสานงานค่อนข้างเยอะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องประสานงานนะคะค่อนข้างดีมากๆมันเหมือนกับว่าประสานงานราบรื่นมากเลยนะคะแล้วก็พลังงานของบางท่านเนี่ยที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ต้องให้ความรู้วิชาความรู้ต่างๆข้าราชการอาชีพที่อาจจะ มีเกียรตินะคะอย่างเช่นหมอแพทย์พยาบาลต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ธนาคารนะคะ หรืออาชีพอื่นๆนะคะที่สุจริตทุกๆอย่างเนี่ยจริงๆพลังงานขึ้นดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแต่แค่ว่าอาจารย์ต้องบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะมีหนักบ้างนิดนึงนะคะหรือมีเหนื่อยบ้างนะให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจานิดนึงละกันเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องวาทศิลป์คำพูดของคุณนะคะให้ระวังในสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิดนะคะให้คิดเยอะๆก่อนที่จะกระทำหรือพูดลงไปนะ พลังงานของคุณให้ระมัดระวังคนที่อายุน้อยกว่าเราค่ะหรือว่า คนที่อายุงานน้อยกว่าเราหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งน้อยกว่าเรานะคะทำให้เราเองต้องไปแก้ไขปัญหาให้เขาเยอะหรือว่าเรามาระวังปากเสียงกันละกันนะคะแต่นอกนั้นไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงเพราะว่าอาจารย์บอกเลยนะการดูดวงเนี่ยเราต้องดูเพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงฉะนั้นแค่ระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนจริงๆว่าที่อาจารย์เห็นน่ะคือคุณเองอ่ะจะได้อะไรมามันอาจจะต้องใช้ความพยายามก็จริงแต่มันไม่เกินความสามารถและก็ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะเพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็นมันเหมือนกับว่าฟ้ามันเปิดดวงมันเปิด สิ่งต่างๆในดวงชะตาของคุณมันเปิดรับนะคะถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นทำความดีแล้วก็ทำชั่วน้อยที่สุดหรือเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณนะคะเหมือนดลบันดาลให้ คุณทำอะไรก็ราบรื่น หรือหากมีปัญหามีอุปสรรคใดๆ ก็เหมือนคุณจะแก้ไขได้หรือมีคนมาช่วยเหลือ แล้วก็มีคนรักคนเมตตาคุณไม่ว่าคุณไปไหนมาไหนนะคะ พลังงานมันขึ้นในลักษณะคนแบบคนให้ความเคารพคุณจริงๆนะ มันบารมีมันเพิ่มอะค่ะที่อาจารย์เห็นในความโดดเด่นของดวงชะตาของ ชาวปีละกานะคะ เรามาดูเรื่องการเรียนต่อเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Three of Wands, Six of Pentacles, The Hangman, Ace of Pentacles อีกหนึ่งใบ จริงๆ พลังงานของคุณน่ะมันเหมือนต้องสอบหลายรอบแล้วจะทำสำเร็จ คือเป็นลักษณะของคำว่า ถ้าคุณพยายามหลายรอบก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสอบหลายรอบเสมอไปนะ พยายามหลาย ๆ ครั้ง ตั้งใจหลาย ๆ ครั้ง ไม่ลดละความพยายาม มีเลือดของนักสู้อยู่ในตัวสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะเรียนพิเศษเพิ่มเติมอยู่แล้ว บางท่านอาจจะพยายามอยู่แล้ว แล้วก็ทำสำเร็จตั้งแต่รอบแรกเลยก็ได้นะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะต้องพยายามหลายรอบนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันก็จะทำสำเร็จแน่นอน ถ้าอะไรที่มันเป็นของคุณ มันก็เป็นของคุณ อะไรที่มันไม่ใช่ไม่ต้องกังวล แต่ขอให้คุณทำเต็มที่นะคะ แบบทำให้มันสุดสุดแรงนะคะ hard working ให้สุดๆ ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วผลจะออกมาดีไม่ดี คุณจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง เพราะอย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้ว แต่พลังงานมันเกิดความมั่นคง โอกาสที่ได้มา แต่บางท่านอาจจะต้องเสียเงินในการที่จะรู้แนวข้อสอบก็คือไปเรียนเพิ่มเติม เรียนพิเศษไปติวนะคะ อาจจะเสียเวลาเล็กน้อย แต่ผลที่ได้มาเนี่ยมันน่าพอใจ บางท่านนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไปเรียนคณะอื่น คือเหมือนในการซิ่วหรือการเปลี่ยน บางท่านเนี่ยดวงชะตาของท่านควรอยู่ที่เมืองนอกนะคะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดอาจจะต้องรอเวลานิดนึง เพราะว่าพลังงานของบางท่านเนี่ยถ้าไปเรียนต่อเมืองนอกหรือทำงานที่เมืองนอกเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจะยิ่งดี บางท่านนะคะมีโอกาสนะคะที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะแต่อยู่ที่ไทยเนาะลักษณะนี้คือทำได้สำเร็จแน่นอน แต่แค่ว่าคุณพยายามแบ่งแยกเวลาให้ชัดเจนนิดนึง เพราะว่าพลังงานที่อาจารย์เห็นเป็นพลังงานของความสำเร็จก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแบบเหมือนคุณต้องแก้ไขเยอะ บางท่านอาจจะต้องทำงานกลุ่มร่วมด้วยเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจากับคนที่คุณ ดีลงานด้วยหรือทำโปรเจกต์ส่งด้วยกันด้วยละกันนะคะ แต่นอกนั้นไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่ามันเหมือนความสำเร็จที่ได้มา มันเป็นโอกาสที่คุณได้มาอยู่แล้ว มันเหมือนคว้าเอาไว้อยู่หมัด แล้วมันเกิดความมั่นคงหรือว่าเกิดความภาคภูมิใจมากๆนะคะ คุณเองอาจจะภาคภูมิใจ คนในครอบครัวอาจจะภาคภูมิใจด้วยเช่นกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีละกันนะคะเอาเป็นว่าความพยายามครั้งที่ 101 อาจจะทำสำเร็จอย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่ 100 นะคะ อาจารย์จะพูดเสมอ เพราะว่ามันเป็นคติประจำใจอาจารย์เลย อย่าท้อถอยนะ เพราะพลังงานตั้งแต่ต้นของคุณที่อาจารย์บอกแต่ต้นว่าต้องอ่านหนังสือเยอะ ต้อง ศึกษาหาความรู้เยอะ คุณจะเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นค่ะ สู้ๆ อาจารย์เป็นกำลังใจ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณทำได้แน่นอนจ้ะ ไม่ต้องห่วงหรอก เรามาดูต่อนะคะสำหรับการเงิน The Magician นะคะ Knight of Pentacles Four of Pentacles The Hierophant การเงินของคุณดีนะคะ ถือว่าดีมีเงินเก็บเหลือใช้ด้วยซ้ำไป บางท่านอาจจะบอกอาจารย์คะช่วงนี้หนูอาจจะงกนิดนึง เพราะว่าเก็บเงินเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคต หรือว่าเพื่อบุตรหลานก็ได้เป็นได้หมดเลย ก็คือโดยภาพรวมการเงินของคุณเข้ามาค่อนข้างสะพัดเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีออกไปใช้บ้างเป็นปกติเนาะแต่แค่ว่าเงินของคุณน่ะถือว่าไม่เดือดร้อน มีเงินเข้ามาในระดับที่พอใจนะคะ แต่ถ้าใครที่พยายามเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าบางท่านเป็นอาชีพที่อาจจะทำหลากหลายทางอะค่ะเหมือนแบบเงินเข้าหลากหลายทาง หรือว่ามีงานประจำมีงานอาชีพเสริม เงินของคุณจะยิ่งเข้ามาดีมากกว่าเดิมอีกนะ เพราะพลังงานของคุณน่ะมันเหมือนเกิดความสำเร็จในเรื่องการงานการเงิน มันผสมกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะได้เงินมาจากความสามารถล้วนๆเลยนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีการอัพเงินเดือนได้รับโบนัส ได้เงินพิเศษต่างๆ ได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ คือโดยภาพรวมการเงินของคุณค่อนข้างโดดเด่นมาก การเงินดีมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ นอกจากเสียว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์เท่านั้นเอง ถ้าไม่ให้ใครหยิบยืมตังค์ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะมีการใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ละกัน แต่จริงๆ โดยภาพรวมการเงินของคุณน่ะมันเหมือนจะเข้ามาแล้วอยู่อะค่ะ แล้วคุณจะมีการใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้น แล้วก็ใช้เงินเท่าที่จำเป็น เหมือนอย่างเช่น คุณอยากได้ตู้เย็นใหม่ อยากได้รถใหม่ มันเป็นสิ่งที่บางสิ่งอย่างที่ต้องแบบใช้ประโยชน์จริงๆอะค่ะ ก็ซื้อได้นะคะ แต่ก็คืออย่าใช้ไปกับเรื่องกิเลสตัณหาเยอะมาก เพราะว่าบางท่านเนี่ยบอกอยากได้นู่นอยากได้นี่ทั้งที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้พิจารณาดีๆก่อนที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าละกันนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณจะเหมือนมัธยัสถ์มากขึ้น แล้วก็มีสติในการควักเงินออกจากกระเป๋ามากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ เรามาเริ่มดูความรักคนโสด โสดสนิทก่อนนะคะ Queen of Swords ขึ้นมา Judgment Page of Cups พลังงานแบบนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีคนเข้ามาแต่บางทีคุณอาจจะปฏิเสธหรือคุณไม่เอาก็ได้นะเป็นได้หมด แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า มันจะเข้ามาค่ะ แต่จะเข้ามาในเดือนประมาณแบบเหมือนกลางปีเป็นต้นไปอะถึงจะมีคนที่โอเคกับคุณหรือถูกชะตากันนะคะหรือว่าศีลเสมอค่อนข้างแบบดีมาก มันจะเข้ามาประมาณกลางปีเป็นต้นไป แต่ประมาณช่วงต้นปีไพ่มันขึ้นว่าลุยเดี่ยว มันแปลว่าคุณไม่ได้สนใจ หรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่ แล้วก็บอกตรงๆว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องการทำงาน การเรียน การเงินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะเป็นคนที่หน้าเด็กกว่า หรือว่าอายุน้อยกว่านะคะ หรือเป็นรักต่างวัยก็เป็นได้นะคะ แต่มันมีโอกาสที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวคุณ หรือเขาค่อนข้างจริงจังกับคุณ ฉะนั้นสแกนกรรมกันดีๆ ดูกันดีๆ มันมีโอกาสเจอผ่านการคุยกันแบบ connection มีพ่อสื่อแม่ชัก มีคนทอดสะพานให้ <laughs> หรือว่าเราไปจีบเขาก่อนก็เป็นได้หมดนะ เพราะว่าลักษณะนี้มันมีคนเข้ามาแน่ๆอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามันมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักด้วยเช่นกัน แต่แค่ว่าถ้าคุณยังไม่พร้อม และคุณรู้สึกว่าการมีความรักมันยังไม่เหมาะสมกับเรา หรือว่าเรายังรักความโสดอยู่ก็อย่าเพิ่งมีนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่บางทีอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะตอนประมาณกลางปีเป็นต้นไปนะคะ แต่เอาเป็นว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วอะ่ะมันจริงมันจะเข้ามาประมาณเหมือนแบบเดือนที่3เดือนที่4เป็นต้นไปอยู่แล้วอะ่ะมันจะเริ่มต้นแต่ตอนก่อนที่จะแบบเป็นกลางปีด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ถ้าสมมติในกรณีที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกสเปคนะคะ มันไม่ใช่ก็ ให้ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินไปให้ดีไปเลยละกัน เพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นว่าดวงของคุณในเรื่องความรักมันเด่นก็จริง มันเหมือนมีโอกาส lucky in love และ lucky in game ทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปละกัน สำหรับคนโสดที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน เรามาระวังเรื่องความรักที่คบซ้อนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนแบบยังไม่ค่อยมันเหมือนกับว่าคนที่คุณคุยอยู่เหมือนมีความไม่จริงใจ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาแอบซ่อนเร้นคุณอยู่ แล้วก็ลักษณะนี้คือน่าจะไปจากกันสูงนะคะ คืออาจารย์ก็ไม่อยากให้คำตอบแบบนี้หรอก แต่มันเป็นพลังงานของการที่ไม่เข้าใจกันทัศนคติไม่ตรงกัน มีบางอย่างปิดบังซ่อนเร้น อาจจะเป็นตัวคุณที่คุยหลากหลายคนก็ได้ หรือตัวเขาที่คุยหลากหลายคน ซึ่งไม่ผิดต่างคนต่างโสดก็มีโอกาสที่จะเลือกเนาะ แต่พลังงานมันเป็นการหักหลัง เป็นพลังงานไม่ซื่อตรง หรือพลังงานที่ว่ายังเจอคนไม่จริงใจ หรือว่าคนที่ศีลไม่เสมอกัน แล้วเจอคนเจ้าชู้ หรือคนที่มาแล้วไป หรือว่ารักสนุก หรือว่าเป็นคนที่แบบคุยได้ขำๆอ่ะ แต่ถ้าคุยเอาจริงเอาจังเหมือนยังไม่ได้อะค่ะ พลังงานก็เลยขึ้นว่าอนาคตถามว่าจะมีคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิตของเราไหม มีโอกาสค่ะ แต่ประเด็นคือ อาจารย์ยังกลัวว่าเขาผ่านมาแล้วผ่านไป พลังงานของคุณอะบอกตรงช่วงนี้งานเงินและเรียนของคุณมันเด่นมาก มันเลยทำให้ตอนนี้ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่อ่ะ มันก็จะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆแหละ แต่คุณเองอาจจะยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร ฉะนั้นไปโฟกัสให้ถูกจุดก่อนละกัน ถ้าสมมติคุณพร้อมมากๆที่จะมีใครสักคนนึง แล้วก็ต่างคนต่างชอบกันจริงๆก็คบกันได้ เพราะว่าพลังงานของคุณอ่ะ บอกตรงๆว่าหัวกระไดไม่แห้งค่ะ มันมีคนเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าคุณอาจจะไปจีบเขาหรือเขามาจีบคุณก็ตาม มันมีคนให้ความสนใจคุณ แต่อยู่ที่ว่าคุณรู้หรือเปล่า หรือว่าคุณใส่ใจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองหันกลับไปมอง อาจจะมีคนชอบเราก็ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าคุณดูดีๆแล้วกัน เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจารย์กลัวว่ามันเป็นคำประเภทที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะ หรือว่าเข้ามาแล้วก็ออกไปเหมือนบุญกุศลที่ทำมาร่วมกันในอดีตมีอยู่แค่นั้น มาแล้วก็จากไปนะคะ ก็เลยบอกว่าดูกันนานๆ พลังงานของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าต้องผ่านความทุกข์ในเรื่องความรักมาก่อน หมายถึงว่าไม่สมหวังกับบุคคลคนหนึ่งก่อน อาจจะเจอคนที่สมหวังในอนาคตก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆมากๆนะคะ คนไม่ดีก็อย่างที่บอกคือขอให้มีเหตุต้องออกไปละกันนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนดีกว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟนไพ่ขึ้น The World ขึ้นมา Six of Cups ขึ้นมา The High Priestess จะบอกว่าคนที่มีแฟนอ่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอ่ะเผลอๆบางทีแฟนเก่าพยายามที่จะกลับมาคุยกับเรา หรือว่าคนเก่าพยายามที่จะกลับมาคุยกับเราหรือเปล่า แต่เอาจริงๆความรักของคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะ คุณเองอาจจะมีแบบทะเลาะกับแฟนบ้างเล็กน้อยง้องอนกันบ้าง หรือขี้ระแวงกันอยู่บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทั้งสองคนอ่ะก็ยังรักกันดีไปจากกันไม่ได้ แต่ให้เรามาระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าความหึงหวงค่อนข้างแรง ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้น ในลักษณะของคำว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองขี้หึงขี้หวงหรือเขาเองขี้หึงขี้หวงเนี่ย มันเหมือนจะมีคนเก่าพยายามที่จะกลับมาคุย ก็ถ้าคุณรักกันมั่นคงอ่ะคุณไม่ต้องไปแคร์แล้วคุณก็ไม่ต้องหึงหวงมาก เพราะว่าลักษณะนี้มันอาจจะแปลว่าเขาแค่กลับมาคุยเป็นฐานะเพื่อนก็ได้แต่จริงๆก็ไม่ควรจะไว้ใจซะทีเดียวอะเนาะ เอาเป็นว่า คุยกันด้วยเหตุผลละกัน ถ้าเราไม่ชอบก็พูดไปตรงๆว่าไม่ชอบนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยจริงๆความรักของคุณน่ะถ้าคุณรักกันจริงจับมือกันแน่นพอไม่มีปัญหาเลยคบกันได้ยาวมากคบกันได้นานมากนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นรักต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นคนต่างชาติก็ดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเป็น long distance relationship ก็คืออยู่ไกลกันก็ยิ่งดี แต่ถ้าอยู่ใกล้กันต้องระมัดระวังเรื่องความหึงหวงที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปมันสลับกัน แทนที่แบบอยู่ไกลๆจะหึงหวงแต่ไม่ใช่ คนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียงกันเล็กน้อยนะคะ แต่โดยภาพรวมนะคะ ความรักของคุณมันมั่นคงอยู่แล้ว เอาเป็นว่าถ้ารักกันมากพอมันจะไม่มีการจากไปไหนแน่นอน ถ้ารู้สึกว่าอยากกระชับความสัมพันธ์ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดกันบ้าง หรือว่าไปดูหนังฟังเพลงด้วยกัน รับประทานอาหาร รับประทานข้าวกันบ้าง แล้วก็โทรคุยกันเป็นรูทีนนะคะ เหมือนเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็กำหนดกันเอาเองละกัน เพราะโดยภาพรวมจริงๆไม่น่ามีปัญหาอะไร เอาเป็นว่าจับมือกันให้แน่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอุปสรรคมันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่แต่งงานนะคะ พลังงานมันเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยไปโฟกัสในการทำงานนะคะ จนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายแฟนของคุณ แต่โดยภาพรวมจริงๆมันเหมือนกับว่าถ้าคุณตกลงกันแล้วว่า เอ้ย แกเราทำงานนะ อีกท่านหนึ่งก็บอก เออ เราทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่พอแบบมีเวลาว่างก็เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวมากินข้าวอะไรเงี้ยให้มันเหมือนเดิมละกัน เพราะว่าพลังงานของคุณแค่ว่าช่วงนี้มันห่างเหินกันมากกว่า แต่ไม่ได้มีการที่ว่าเลิกลาหรือหย่าร้างกันนะคะ แต่นอกจากเสียว่าคุณทะเลาะกันเพราะเรื่องมือที่3มันมีโอกาสที่จะจากลากัน แต่ถ้าไม่มีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็แค่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวมันจะแก้ไขกันได้ ไม่ถึงขั้นที่จะจากลากันนะคะ มันมีคำว่าครอบครัวสุขสันต์อยู่ อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ เหมือนกับลิ้นกับฟันอะทะเลาะกันบ้างนะคะ เอาเป็นว่า ไปฮันนีมูนกันเยอะๆนะคะ หรือว่า คุยอะไรกันก็คุยอย่างมีสติละกัน สุขภาพของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ น้ำหนักขึ้นนะคะ อุดมสมบูรณ์ กินเก่ง <laughs> เนี่ยมันขึ้นการขยายขึ้นมาแต่ต้นเลยนะเนี่ยแล้วก็ ให้เรามาระวังนะคะว่านอนหลับไม่ค่อยเพียงพอบางทีนอนแล้วคิดมากนอนแบบแล้วมันเหมือนตาเป็นหมีแพนด้าหรือบางคนทำงานหนักจนกระทั่งเหมือนเอาเรื่องงานเอามาเก็บมาฝันด้วยก็มีนะคะแล้วก็ให้เรามาระวังเรื่องการเดินทางละกันนะคะอยู่บนความไม่ประมาทบางทีอาจจะเป็นคำว่าสะดุดหกล้มซุ่มซ่ามนะคะชนนู่นชนนี่นะคะโอเค สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่ผู้มีพระคุณพ่อแม่บุญธรรมบุพการีอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราดูแลท่านให้ดีมีความกตัญญูนะคะยิ่งกตัญญูยิ่งเจริญเป็นเครื่องหมายของความดีจริงๆค่ะอาจารย์เข้าใจโลกเรามีสองมุมมีขาวและดำพ่อแม่ที่ดีมากๆก็มีพ่อแม่ที่ไม่ค่อยโอเคก็มี ฉะนั้นกตัญญูเท่าที่ไหวทำเท่าที่ไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนนะคะแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่า ถ้าพ่อแม่หรือว่าใครที่เลี้ยงดูเรามาดีค่ะกตัญญูให้มากๆนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณยิ่งเจริญขึ้นทุกๆวันนะคะถัดไปนะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกบริจาคโลงศพนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารน้องหมาน้องแมวหรือว่าน้องแมวน้องหมาพิการต่างๆนะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกหนังสือเรียนให้กับเด็กยากไร้นะคะจะยิ่งดีแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นอย่างตัวอาจารย์ทำกับ มูลนิธิสืบนะคะเสถียรนะคะมันจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ป่าแล้วก็พื้นป่าของประเทศไทยเราอะค่ะไปทำตรงนั้นก็ได้นะคะเหมือนซื้อผลิตภัณฑ์เขาแล้วก็เหมือนได้ทำบุญไปด้วยอะค่ะแต่ถ้าบางคนไม่อยากได้ผลิตภัณฑ์ก็บริจาคไปก็ได้ค่ะแล้วก็แจ้งเขาไปเขาก็จะให้ใบมาเหมือนสำหรับ ลดหย่อนภาษีถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าอาจารย์ปกติไม่ได้ขอก็คือทำบุญอย่างเดียวเลยนะคะหรือว่ามูลนิธิของช้างก็ได้นะคะเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยแหละไปทำซะสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างๆนะคะบางคนอาจจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวจรอยู่แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยทุกครั้งที่คุณทำบุญเสร็จไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำบุญหรือโอนเงินอะไรก็ตามแต่กรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีพลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างถ้าคุณอยากมีสติอยากชีวิตดีขึ้นหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะเกิดสติและปัญญาเมื่อไหร่ที่เกิดสติและปัญญาชีวิตของคุณดีขึ้น การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้แล้วจะสวดบทอื่นเพิ่มหาเพิ่มเองได้ใน Google นะคะ แล้วก็ หมั่นคิดดีทำดีสิ่งต่างๆดีก็จะเข้ามาหาตัวคุณนะคะบางท่านอาจจะไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิวาดรูปวาดเขียนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานฝีมือต่างๆนะคะหรือว่าออกกำลังกายก็ได้ค่ะแล้วก็ฟังเพลงบำบัดสบายๆใน YouTube มีเยอะแยะมากมายนะคะหากิจกรรมอะไรก็ได้ขอให้เกิดสมาธิแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณอย่างแน่นอนหมั่นดึงพลังงานด้านบวกเข้ามานะคะอย่าพยายามดึงพลังงานด้านไม่ดีหรือพลังงานด้านสีดำเข้ามานะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า2465 2465 วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ